กลับมากันต่อนะคะเบรกสุดท้ายค่ะ
ครับใครสนใจลงโฆษณากับรายการของเราครับเม้าส์มันส์คันปากเบอร์นี้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับ
มากันต่อค่ะ
อ่ะไปดูนี่ดีกว่าครับกรณีคุณเคร้อยล้านตอนนี้มีการจ่อเอาผิดญาติเคร้อยล้านแล้วนะฮะ
เค ร้อยล้าน
เออเคร้อยล้านนะฮะปล่อย
ฉันเห็นภาพแล้วฉันตกใจอ่ะ
เออที่ไปล็อกคอ
อืม แล้วก็คุณธนาธรน่ะ
เออนั่นแหละปล่อยให้ออกมา
แล้วก็บอกว่ากูมีระเบิดอ่ะ
อืม
น่ากลัว
นี่นี่นี่
อันนี้เราจะทำยังไงกับคนลักษณะอย่างเงี้ย
มันก็เกินไปนะโอ้โห
มันไม่มันต่อให้ แนวคิดทางการเมืองไม่เหมือนกันแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นงานมหกรรมหนังสือ แล้วมันจัดในศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งมันก็มีทั้งเยาวชน
ใช่ใช่
หนอนหนังสือน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเยอะแล้วคุณไปแหกปากบอกว่าคุณมีระเบิดเนี่ยคนในงานเขาจะรู้สึกยังไงนะคะพี่ว่ามันไม่สมควรอ่ะแล้วก็โทษเขาเบามากเลยนะแต่คนเนี้ย
เออ อืมอืม
โทษแทบจะไม่อืม เขาต้องรับเขาเขาส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาเลยนะ
ไม่รู้อะไร อืม
แล้วก็ลูกไปประกันตัวออกมาอีกโอ้ยปวดหัว
อ่ะงานนี้นะครับก็สร้างความวุ่นวายนั่นแหละครับอย่างที่เราเห็นจากเหตุการณ์ที่เคร้อยล้านพยายามเข้าล็อกคอคุณธนาธรครับก็เป็นประธานประธานคณะก้าวหน้าขณะที่กำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับครับภายในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติจนทำให้นายธนาธรเนี่ยถึงกับหงายหน้าหงายหลังล้มลงไปเลยแล้วก็ต้องใช้มือเนี่ยปัดป้องเนื่องจากมันตอนนั้นถูกรัดคอและหายใจไม่ออกนะฮะคุณผู้ชม
น่ากลัว
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับรักษาความปลอดภัยต้องช่วยกันเข้าไปจับคุณเคร้อยล้านอย่างชุลมุนวุ่นวายเลยวันนี้ครับด้านของเจ้าหน้าที่เองได้มีการเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีได้มีการดำเนินคดีข้อหานะครับทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจ
อืม
กรณีนะครับตะโกนว่ามีระเบิดนะฮะขณะเดียวกันนายธนาธรก็ได้แจ้งความด้วยนะครับข้อหาทำร้ายร่างกายนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับเอ่อตำรวจเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเคร้อยล้านไว้ได้เนื่องจากการตะโกนว่ามีระเบิดเป็นคดีและหูโทษจึงได้แจ้งข้อหาสอบปากคำก่อนปล่อยตัวไปหลังทำสำนวนคดีเสร็จครับก็จะนัดผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะมานำตัวส่งฟ้องส่วนกรณีคุณเคร้อยล้านแน่นอนว่ามีประวัติเป็นผู้ป่วยตำรวจได้ส่งเข้าตรวจสอบที่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ
เจ้าพระยาลูกมารับตัวไปแล้ว
เออ เพื่อใช้เป็นหลักฐานการประกอบการทำสำนวนสอบสวนเรียบร้อยนะครับ
คือคือคือไม่ต้องอ่านแล้วล่ะ
ไม่เดี๋ยวจะต้องอ่านตรงนี้นิดหนึ่งขอทิ้งท้ายว่าส่วนผู้ดูแลหรือว่าครอบครัวจะมีความผิดด้วยนะคุณแม่
เออ มันต้องมีความผิดสิ
ฐานปล่อยปละละเลยนะฮะหรือไม่นั้นเนี่ยตอนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยอยู่ระหว่างการประสานงานตามพรบของสาธารณสุขก่อนเพื่อเป็นการพิจารณาการแจ้งข้อหาซึ่งต้องดูพยานหลักฐานว่า
ไปปล่อย
ผู้ดูแลเนี่ยมีส่วนผิดหรือไม่ส่วนการส่งตัวไปบำบัดไม่ใช่อำนาจพนักงานสอบสวนแต่เป็นเรื่องที่แพทย์ต้องพิจารณาอีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม มันเป็นคดีละหูโทษไง
อืม แต่มันก็ไม่ควรไหมอ่ะ
มันไม่ควรตั้งแต่ไปตบคนนู้นทำร้ายคนนี้ไปเอาเลือดไปเอาสีไปในห้องในห้างมันทำให้คนเขากลัว
ใช่ อืมอืม ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรก
มันไม่ มันทำไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วก็มันไม่ใช่มีแค่ฝ่ายประชาธิปไตยที่เขาจะแบบฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาก็กลัว
เออแล้วแล้ว
<laughs> เขาก็กลัวเหมือนกัน มันดีคืนดีก็แหกปากขึ้นมาอย่างเงี้ย
อันนี้ฉีกนะถือว่าทำอะไรฉีกไปเลยนะ
ฮะ
แหวกกฎ
วันนั้นไปอินเดียจำได้ไหม
เออ
ก็โดนจับ
เออ
อืม เนี่ยมันต้องมีบทลงโทษแล้วล่ะค่ะอืมไม่รู้ว่าสงสาร
ไม่พอพอ
ลูกเขาก็ต้องเหนื่อยอ่ะเขาต้องตั้งนั่งวิ่งประกันพ่ออย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นกรณีนี้อ่ะพอยื่นมาแพทย์บอกว่าเขาป่วยจริงแล้ว
ลูกก็ต้องรับผิดชอบเพราะปล่อยพ่อออกมาได้ยังไง อันนี้พ่อก็ ใครจะห้ามได้ใครจะห้ามได้อะพ่อเออแล้วพ่อเป็นแบบนี้จะห้ามได้ไหมอะ
มันมันก็ควบคุมไม่ได้เหรอแบบ
วันดีคืนดีเอางูมาปล่อยกลาง
มันไม่แล้วมัน เออ
ราชดำอะไรนะมันถนนตรงหน้าเซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์
ถนน แล้วก็เอามีดมากรีดอะไรอ่ะ
เอามีดมากรีดอ่ะ มันน่ากลัว ถ้าเป็นคนอื่นคงจะโดนหนักแล้วล่ะ
อืม
อืมเข้าใจว่ากันว่าหลุดไปได้ยังไงทุกหลายรอบแล้ว ในห้างก็ทำ
อืม อืม
ตบคนก็ทำกลางถนนก็ทำ
อืม อืม
นี่มาล็อกคอเขาทำ อืมอีกฝ่ายนึงเขาคงจะสนุกแต่เวลาเรามองว่าสังคมมันจะไม่สงบมันจะไม่สงบ
จริงเหรออีกฝ่ายหนูว่าไม่สนุกหรอก
ไม่บางคนเขาก็จะมองว่าเอ้ยทำไมไม่ มันมีคนคิดพี่เต๋าเชื่อแต่ว่ามันก็จะมีอีกฝ่ายเดียวกันก็มองว่าเฮ้ยมันน่ากลัวเกินไปว่ามึง
หรอ ฝ่ายเดียวกันมันก็บอกว่าเกินไปไหมอ่ะมันทำให้ภาพลักษณ์เสีย
มันก็เกินไป ภาพลักษณ์เขาดูเสีย
เออเออก็จริงอ่ะ
เออ นั่นแหละก็ต้องดูแลแกหน่อยอ่ะ
อืม
เคร้อยล้าน
เคร้อยล้านนะ
มันถ้าเกิดเป็นอีโอมนะ
เค
โอ้ยอีโอมบอกมา
ร้อย
toilet bomb กูเลย
<laughs>
บอกคุณเคด้วยนะครับจัดการอีนี่เลยค่ะ
อันนั้นเคร้อยล้านโอเคร้อยอะไร
ไม่ไม่ต้องมึงอะชื่ออีโอมนั่นแหละ
อะไร <laughs>
อีโอมร้อยเค มา toilet bomb กูเลยอีโอมบอกมาเลยเอ
เออ เออ
อกูไม่กลัว
อืม
เออรับรองสั่งบ้าเลยนะกูบอกให้
เออก็มาดิค้าไปพวกหัวโปกอื
เอ อ
มมาเลย
นะอีโอมจัดการเลย
เออ
เคร้อยล้านเจอกับโอมร้อยเค
<laughs> เจอแน่ เดี๋ยวจะมาดับมั่นเคร้อยล้านหน่อยเออ
เออขมิบให้ขาดเลยนะมึงเชื่อแม่
โอ้โห
กั้นใจนิดนึงมึงขมิบให้ขาด
เพราะหนึ่งสองสามห้าเลยตุ๊ก
มันขาดเลย
<laughs> ตายอันนี้เขาตัดลิซี่ดวงหรือเปล่า
บ้า
อีสกันใจตัดเลย
ตัดตัดเค ร้อยล้าน
อ๋อ โอเค
ขมิบให้ขาดเลยนะมึง
เอามาดูนี่ดีกว่าเอ้ยอันนี้อันนี้เป็นข่าวดังเหมือนกันนะกรณีหมอสองแม่ได้ยินข่าวไหม
อ่ะเห็นละอืม
เออหมอสองเปิดใจครับถูกลักพาตัวครับยี่สิบห้าวันต้องยืมเงินเพื่อนจ่ายค่าไถ่นะฮะ
ที่ไหนอ่ะ
กรณีนะครับหมอสองนพรัตน์รัตนวราหะนะครับก็มีการนะครับเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งชื่อดังออกเดินทางไปท่องเที่ยวในหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียใต้
เอ๊ะแกเคยแต่งงานกับเน็ตไอดอลใช่ไหมหมอสองอ่ะแล้วหย่ากันนะ
และ และ
ใครนะอ๋อหญิงแย
เออ ใช่
เอ่อจำได้จำหมอสองได้ละเออ
แหละ ไปเดินทางท่องเที่ยวที่เอเชียใต้แล้วก็แอฟริกา โดยหมอสองได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เริ่มต้นการเดินทางว่าหมอสองท่องโลกทริปใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นครับ สาม สัปดาห์ เก้า ประเทศ สิบสอง กันยายนถึง สาม ตุลาคม
อืม
โปรดติดตามเที่ยวกันด้วยกันอ่าประเทศแรกอ่ะเดี๋ยวไล่กันเลยว่ามีประเทศโอ้โหแต่ละประเทศนะไม่ค่อยได้ยินด้วยนะ
ประเทศอะไรอ่ะ
มีอัฟกานิสถานปากีสถาน
เดี๋ยวนะอัฟกานิสถานนี่เข้ายากนะแล้วก็เป็นประเทศที่เขาไม่ค่อยรับนักท่องเที่ยว
อ่าเดี๋ยวให้แม่ดูอ่ะมีประเทศเลยดูประเทศ
เพราะว่าอัฟกานิสถานตอนนี้มันปกครองมันปกครองโดยกลุ่มตาลีบัน
โหดมากอะ ไม่มันโหดมากเลยแต่ประเทศ
แล้วก็มันมีประเทศมันเป็นประเทศที่แบบจะ ลักพาตัว
เออ
นะครับปากีสถานปากียังไม่เท่าไหร่นะประเทศอ๋อนี่ประเทศในแอฟริกานะประเทศชาติเนี่ยนะ
อืม เออ
ไนเจอร์นะคะอ่าเบอร์
ไนเจอร์นี่คืออะไรไม่เคยได้ยิน
อยู่ในแอฟริกาอยู่ในแอฟริกา
ไม่ใช่ไนจีเรียใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ไนเจอร์เฉยๆนะคะแล้วก็เบอร์กินาฟานะฮะโซมาลีนะคะอยู่แอฟริกาแคเมรูนนะฮะ
เออหรอ <laughs> เออ เออมาลีเคยได้ยินจำเลยได้ยิน
อีเคเออิเควทอเรียกินีเออถ้าเกิดเราดูมิสเวิลด์เนี่ยประเทศพวกนี้จะประกวดเยอะนะครับเพราะว่าประเทศพวกนี้ก็จะเป็นอาณาประเทศอาณานิคม
เออ มาเหรอ อืม
นะคะแล้วก็ประเทศเซาท์โทบีนะคะมันมีหลายประเทศในแอฟริกามันเยอะนะคะ
ไม่แล้วทำไมประเทศเหล่านี้เป็นเป็นแต่มันก็เป็นประเทศที่มันปกครองรุนแรงนะ
มันเป็นประเป็นไม่ใช่เป็นประเทศที่เป็นประเทศที่เขาจะปกครองในอีกระบอบหนึ่ง
อืม
นะคะบางประเทศเนี่ยก็จะเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาด
อืม
นะคะบางประเทศเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่แทบจะไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยว
อืม
บางประเทศก็จะมีปัญหาเรื่องของการขาดสารอาหาร
อืม
นะคะเคยเห็นนะคะที่เขาทำเป็นสารคดีขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นประเทศชื่ออย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
จะอยู่ในแอฟริกากลาง
อืม
แอฟริกา แอฟริกาที่เป็นประเทศทะเลทรายแล้วในเมืองเขาจะมีแต่ขยะ
อืม อืม
นะคะมีแพะมีสุนัขเดินแล้วก็เป็นเมืองที่มีการค้ายาเสพติดมีพ่อค้ายา มีกลุ่มติดอาวุธแล้วก็เป็นเมืองที่มีการลักพาตัว
ใช่ครับงานนี้ครับกระทั่งเนี่ยก็มีข่าวไงคุณแม่ว่า
ค่ะ
มีกลุ่มก่อการร้ายจับตัวเรียกค่าไถ่ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาท
อืม
ตามด้วยเจ้าตัวมีการระบุตอนนี้ว่าปลอดภัยแล้วโดยคุณหมอสองนะครับบอกว่าโดนจับขังอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า วันซึ่งเป็นเรื่องปกติของที่นั่นอยู่แล้วที่ว่าถ้าคนแปลกหน้าไปจะถูกจับเรียกค่าไถ่สำหรับของคุณหมอโดนดักเนี่ยจับกลางถนนเลยแล้วบังเอิญตอนนั้นคุณหมอผลัดไปไปก็หลงไปแล้วอ่ะมันหลงกับไกด์อ่ะก็เลยแบบอ้าวตายห่าแล้วทำยังไงนะฮะพอหลงไปปุ๊บซึ่งถ้าไปในเมืองนี้เนี่ยได้ไกด์ที่ดีก็ไม่เป็นไรพอโดนจับไปเขาก็ไม่ได้ทำลายร่างกายแต่เขาก็ล่ามโซ่อีกอย่างที่คุณหมอบอกว่าคือเขาไม่ได้ทำลายร่างกายนะแต่เขาทำลายจิตใจอย่างรุนแรง
เช่นเขาบอกไหมคุณหมอบอกไหม
อืมคุณหมอก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไงว่าโดนอะไรบ้างคุณหมอไม่ได้ลงนะฮะ
อืม เขาก็เอาเงินน่ะเขาขอเงินน่ะ
อืม ส่วนเรื่องเงินก็ถ่ายประมาณหกล้านบาทคุณแม่คุณหมอได้มีการติดต่อกับเพื่อนแล้วก็ยืมเงินเพื่อนให้ช่วยจ่ายค่าไถ่ก่อนทั้งนี้คุณหมอยังบอกอีกว่าพอกลับมาไทยแล้วคงต้องเข้าไปตรวจสุขภาพก่อนตอนนี้ก็ถึงไทยแล้วก็ไปตรวจสุขภาพนะครับ
อืม คือมันเป็นประเทศประเทศพวกนี้มันเป็นประเทศที่ เราไม่รู้จักเราเป็นประเทศที่เราไม่รู้จัก
อืม
แล้วก็ โอ้โหเวลาใครไปดูสารคดีใน YouTube เนี่ยก็จะมีชื่อประเทศพวกนี้อยู่อันดับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าเลยนะคะบ้านเมืองของเขาก็จะมีทั้งยาเสพติด
อืม อือฮึ
มีทั้ง โรคร้ายหลายๆโรค
อืม ครับ
แล้วก็มีการ ลักพาตัว
อืม
บุคคลสำคัญหรือนักท่องเที่ยว
ครับ
นะคะจำ จำเรือสินค้าได้ไหมสมัยก่อนนะที่ทอมแฮงค์เล่นน่ะแล้วโดนโจรสลัด
ดักเหรอ
เออที่ว่าตามเข้ามาน่ะแล้วก็จับทั้งเรือน่ะแล้วก็ต้องไถ่กันอย่างอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
นั่นแหละประเทศแถบๆนั้นแหละค่ะ นะคะ
เดี๋ยวนี้มันยังมีโจรสลัดอยู่ไหม
มีค่ะมีมี
เนาะ แต่มันก็แต่มันแต่คนชอบไปติดโจรสลัดเหมือนในหนังอะแต่จริงๆมันไม่ใช่มันมันก็คือโจรปะ
ไม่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  นั้นโจรสลัดโบราณในยุคพัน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 หกร้อยพันเจ็ดร้อยหนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งพันหกร้อยหนึ่งพันเจ็ดร้อยมันมีโจรสลัด
เออ เดี๋ยวนี้ก็คือเป็นโจรอะ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าโจรน้ำโจรแบบทางน้ำเหรอ
ไมาเขาก็ยังเรียกว่าโจรสลัดเขายังเรียกว่าโจรสลัดเพราะมันจะมีเรือสินค้าไงลูกเรือสินค้าที่มันจะต้องผ่านบริเวณนั้นมันก็อย่างของอเมริกาหรือของอินโดนีเซียหรือของไต้หวันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเรือสินค้าเขาผ่าน
เหรอ อืม อืม อืม
เอ๊ะประเทศอะไรนะที่มันทอมแฮงค์เล่นน่ะประเทศนั้นแหละเออที่นั่นแหละเขาก็จะมีเรือลำเล็กๆอ่ะแล้วพร้อมอาวุธปืนอ่ะคอยตามเลยเรือพวกนี้เขาก็จะฉีดน้ำไม่ให้อีโจรพวกนี้เข้ามาใกล้เรือแต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเรือมันลำใหญ่
อืม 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 อืม
แล้วก็อีพวกนี้ก็มีอาวุธไงพอมีอาวุธเสร็จปั๊บเนี่ยก็สุดท้ายก็โดนจับเป็นตัวประกันแล้วต้องเอาเงินไปเรียกไถ่
อืม
เงินโซมาเลียปะเนาะโจรสลัดโซมาเลียเนาะเออโซมาเลีย นะอืม เขาประเทศเขาลำบากไงนะฮะแถวแอฟริกากลางอะนะฮะประเทศเขา
อืม
บางประเทศไม่ติดทะเลนะอยู่ตรงกลางเลยอะแล้วก็อยู่ท่ามความท่ามกลางความขัดแย้ง
อืม
นะคะแล้วก็เปลี่ยนผู้นำผู้นำก็โกงกินนะคะโกงกินแบบเผด็จการ
อืม อืม
บางประเทศก็ เป็นประเทศที่ โอ้โห มัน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 เป็นอีกโลกของโลกหนึ่งเลยอ่ะอืม
อืม ใช้ชีวิตยากเลยอ่ะ
มันเป็นอีกโลกของโลกหนึ่งเลยอะนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเราก็จะอยู่ในเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะไปญี่ปุ่นใช่ไหมเราไปประเทศที่เจริญแล้วเกาหลีอย่างเงี้ยอเมริกายุโรปอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
มันไม่ค่อยมีใครไปประเทศพวกนี้แล้วเข้ายากด้วยนะแต่ก็ก็ยังมีคนได้เข้ามาบ้างนะคะเข้ายากนะอย่างอัฟกานิสถานไม่ได้เข้าง่ายๆนะ
อืม อืม อืม
อิหร่านก็ไม่ได้เข้าง่ายๆนะ
อืม
อิหร่านดูสารคดีจากคนไทยหลายๆคนนะฮะก็ไม่ได้เข้าง่ายๆต้องขอหลายขั้นตอนไปต้องไปขอถึงสถานทูตต้องไปอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลยแต่ประเทศเขาสวยมากนะฮะ
อืม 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 อืม
เพราะว่าเขาเป็นอาณาจักรเปอร์เซียเขาสวยมากแต่ว่าเขาโดนการ
ครับ
บอยคอตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแต่ประเทศเขาจะ
อืม
มัสยิดที่สวยที่สุดในโลกก็อยู่ในประเทศเขาเนี่ยแหละนะฮะเพราะเขาเป็นอาณาจักรเปอร์เซียเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก่อน
ครับ ครับ
ก็เข้ายากนะฮะแต่ผู้ชายอิหร่านหล่อชิบหายเลย
อืม
อืม
ก็เข้าสิ
นะเวลาเขามาเล่นวอลเลย์บอลไง
ก็เข้า ฮะ
อิหร่านเขาจะมาเล่นวอลเลย์บอลที่เมืองไทยคนไหนมีเรียกแม่นะถ้าหนุ่มอิหร่านมาเนี่ย
อืม เออ
อืมเพราะแม่เคยมีผัวเป็นคูเวตนะ
อ๋ออื
อืม
ม
โอมนี่ไปก็ได้นะ
ได้อะไร
ตองก้าอะไรพวกนี้ก็ได้
<laughs> แต่ละประเทศ
เอาเอาไปเถอะอย่าเยอะอีห่า
เอาหมดเวลาแล้ว
อ่ะเวลาหมดแล้วนะคะยังว่างอยู่นะคะก็มาลงได้นะคะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ครับติดต่อโฆษณาได้เลยเดี๋ยวช่วยเชียร์ช่วยโปรโมทนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับช่อง Big Bear Channel นะครับรวมไปถึงนะครับมีไฮไลท์เด็ดๆที่ TikTok Big Bear Channel แล้วก็มี Facebook และ Instagram Big Bear Channel กด follow กดติดตามกันได้นะครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ